ถ้าเราจัดบ้านฟังอาจารย์ดีๆนะมันเป็นเคล็ดลับนิดเดียวให้ผู้หญิงหรือผู้ชายเหนื่อยน้อยลงลักษณะมีในบ้านมีผู้หญิงอยู่ห้าคนนะครับห้าคน เราจะเอาผู้หญิงคุมหมดผู้หญิงเหนื่อยหมดในห้าคนนี้อาจารย์บอกไม่ใช่ ตำแหน่งนะเอาตำแหน่งของผู้ชายเข้ามาเกี่ยวข้อง ฟังอาจารย์นะว่าเอ๊ะทำไมต้องเอาผู้ชายล่ะอาจารย์ในเมื่อบ้านนี้มีแต่ผู้หญิง คุณรู้ไหมว่าถ้าเราเอาตำแหน่งของผู้ชายมาคุม หรือมาทำงาน เดินตรงไปเบี่ยงซ้ายเป็นตำแหน่งของมังกรคือเป็นตำแหน่งของผู้ชายผู้ชายทำงานเหนื่อยผู้ชายคุมทุกสิ่งทุกอย่างการตัดสินใจอยู่ที่ผู้ชายนะครับ เราจัดบ้านอย่างนี้ให้ผู้หญิงห้าคนอยู่คนบอกเอ๊ะอาจารย์ทำไมถึงต้องมาจัดลักษณะอย่างนี้เนื่องจากบ้านนี้เป็นตำเป็นบ้านของผู้หญิงไม่ใช่หรอแล้วทำไมอาจารย์จัดบ้านให้เป็นตำแหน่งของมังกรคุณลองย้อนกลับไปนะที่อาจารย์พูดให้ฟังว่าบ้านถ้าเราจัดให้ผู้ชายเหนื่อยผู้ชายคุมให้ผู้ชายดูแลการตัดสินใจอยู่ที่ผู้ชายนะแต่บ้านนี้บังเอิญมีเฉพาะผู้หญิงเพราะฉะนั้นบ้านนี้จะเหนื่อยไหม คำตอบคือไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย อ่าถูกไหมเราจัดบ้านเป็นตำแหน่งของมังกรผู้หญิงทำงานที่นี่แบบสบายเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่บ้านเรามีแต่ผู้ชายหมดไม่มีผู้หญิงเราสามารถจัดบ้านเนี่ยให้เป็นผู้หญิงได้ไหมอาจารย์บอกไม่ได้นะไม่ได้นะเพราะผู้ชายเนี่ยจะเป็นผู้หญิงทันทีเลยคนก็ต้องคิดกลับกันว่าอาจารย์แล้วถ้าผู้หญิงเนี่ยเราจัดเป็นตำแหน่งของมังกรเนี่ยแล้วผู้หญิงเนี่ยจะเอียงไปทางออก อ่าเป็นอีกเพศหนึ่งเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้นี่คือตำแหน่งของผู้หญิงถามว่าเพราะอะไรเพราะเราต้องการให้ผู้หญิงทำงานเหนื่อยน้อยลง นะฟังอาจารย์นะแต่หลังจากนี้ในห้าคน มีคนหนึ่งคนใดที่มีครอบครัวแล้วมาอยู่ที่บ้านผู้ชายคนนี้จะคุมทั้งบ้านเลยอะไรที่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้อาจารย์ก็จะจัดให้บ้านนี้เป็นผู้หญิงคุมได้ทันที